พวกเขาวางแผนให้เธอเล่นตลกในเดตบอร์ดแต่ซีอีโอเศรษฐีพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้กลับทำให้ทุกคนตะลึงงันด้วยการขอแต่งงานเจนาจัดแขนเสื้อคาร์ดิแกนอย่างประหม่าขณะก้าวลงจากรถบัส และเดินไปยังทางเท้าที่ปูด้วยหินหน้าร้านโรสวูดบีอัสโตรแสงไฟสีทองของร้านอาหารหรูสลัวตัดกับแสงพลบค่ำที่กำลังจะจางหายไปทุกส่วนของร่างกายส่งเสียงร้องเรียกให้เธอหันหลังกลับเธอกำโทรศัพท์ไว้ในมือแน่นเหลือบมองข้อความที่คลาร่าส่งมาอีกครั้ง เข้าไปเลยเจนเขาอยู่ตรงนั้นแล้วฉันสาบานว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด เจนาฮาร์เปอร์วัย ยี่สิบหก ปีเคยเชื่อในความรักแบบที่อ่านเจอในหนังสือความเชื่อนั้นพังทลายลงเมื่อสองปีก่อนเมื่อเธอพบว่าแฟนหนุ่มที่คบกันมาสามปีได้ใช้เงินเก็บของเธอเงินที่เธอเก็บออมไว้เพื่อช่วยเหลือแม่ที่ป่วยของเธอเพื่อเป็นทุนให้กับบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีหนึ่งเดือนต่อมาเขาก็จากไปไม่ใช่แค่เธอแต่รวมถึงเมืองนี้กับเพื่อนสนิทของเธอด้วยนับแต่นั้นมาเธอได้สร้างกำแพงล้อมรอบตัวเองยามเช้าอันเงียบสงบตัวเลขบนสเปรดชีตการไปซื้อของให้แม่และช่วงเย็น ที่ใช้เวลาอ่านหนังสือข้างๆเธอในห้องพักผู้ป่วยเธอตัดสินใจว่าความรักเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่คนอย่างเธอไม่สามารถมีได้อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อวาเนสซ่าเสียงดังที่สุดในออฟฟิศและราชินีแห่งรอยยิ้มเยาะเย้ยแบบแฝงเร้นยืนกรานว่ามีคนอยากเจอเจนหน้าเธอจึงรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาชอบผู้หญิงเงียบๆวาเนสซ่าพูดพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอายุมากกว่าเล็กน้อยและไม่มีพิษมีภัยจริงๆแล้วขอเบอร์โทรศัพท์จากฉันเสียงหัวเราะที่ตามมานั้นไม่ได้อ่อนโยนเลยเช่นเดียวกับสายตาที่มองมาอย่างไม่ใส่ใจเจนน่าปฏิเสธทันทีการนัดบอร์ดไม่ใช่แนวของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดที่ จัดโดยคนที่เห็นได้ชัดว่าไม่ชอบเธอแต่คลาร่าเพื่อนสนิทคนเดียวของเธอที่ทำงานได้เรียกเธอไปคุยเป็นการส่วนตัวในบ่ายวันนั้นใบหน้าของเธอซีดเล็กน้อยนี่พวกเขากำลังเล่นกันเล่นๆอยู่นะคลาร่ายอมรับพวกเขาจองโต๊ะไว้ให้คุณกับผู้ชายคนนี้ที่โรสวูดแล้ว วาเนสซ่ากำลังวางแผนจะมาฉันพยายามจะให้คุณออกไป แต่เธอกลับทำให้ดูเหมือนว่าฉันเป็นคนจัดโต๊ะเองงั้นก็ล้อเล่นสิเจนน่าถามเสียงเรียบลำคอติดตันคลาร่ามองพื้นฉันคิดอย่างนั้นนะแต่ผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะไม่รู้หรือบางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้ฉันไม่รู้เจนแต่ฉันสา หานอได้เลยว่าฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันถึงขั้นนี้สุดท้ายเจนน่าก็ตกลงไปด้วยความภูมิใจปนเปกันอย่างประหลาดด้วยความโมโหปเนกันเธอบอกตัวเองว่าควรไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วเดินจากไปอย่างสง่างามคลาร่ามากับเธอที่ประตูร้านอาหารแล้วก็เดินวนอยู่ข้างนอกอายเกินกว่าจะเข้าไปข้างในเจนน่ายืนอยู่ที่ทางเข้าสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก้าวเข้าไปข้างในพนักงานต้อนรับพาเธอเดินผ่านโต๊ะนุ่มๆที่มีแสงเทียนส่องสว่างเป็นแถวๆไปจนถึงมุมที่เธอเห็นโต๊ะที่วาเนสซ่าจองไว้ขณะที่เธอเดินเข้าไปใกล้เธอเห็นเขาชายคนหนึ่งนั่งอยู่แล้วแอ ต่อเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งนั่งอยู่บนเบาะเสริมตัวเล็กข้างๆเขาอายุน่าจะประมาณสี่ขวบผมหยิกสีน้ำตาลเต็มหัวและมีกระต่ายขนปุยกอดแน่นอยู่ในอ้อมแขนเจนน่าชะงักไปนั่นคือตอนที่เธอได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักทางขวาของเธอห่างออกไปเพียงสองโต๊ะ วาเนสซ่านั่งอยู่กับเพื่อนร่วมงานอีกสามคนทุกคนแกล้งทำเป็นจิบเครื่องดื่มพลางมองโทรศัพท์คนหนึ่ง หันกล้องไปทางเจนนาอย่างไม่ใส่ใจโอ้พระเจ้าคนหนึ่งกระซิบเสียงดังพอให้เจนนาได้ยินเขาพาลูกมาด้วย นี่มันเหลือเชื่อจริงๆใครพาเด็กเล็กไปเดทแบบปิดตากันละแม็กซิมหัวเราะจนหน้าแดงก่ำเจนน่าใจหายวาบหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในหูทุกสัญชาตญาณบอกให้เธอเดินหนีวิ่งไปที่ประตู แต่เด็กหญิงตัวน้อยเงยหน้าขึ้นจากกระต่ายแล้วยิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่ไร้เดียงสาและบริสุทธิ์นั้นตัดผ่านความเขินอายได้อย่างชัดเจน ชายคนนั้นลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นเธอดึงเก้าอี้ตัวตรงข้ามออกมา เขามีดวงตาที่อ่อนโยนลึกล้ำอาจจะดูเหนื่อยล้าแต่ ก็ใจดีเสื้อเชิ้ตของเขาเรียบๆผมยุ่งๆเล็กน้อยไม่เหมือนภาพลักษณ์ของผู้ชายแก่ๆหน้าขนลุกที่วาเนสซ่าวาดไว้เลยสวัสดีเขาพูดอย่างอ่อนโยนเธอต้องชื่อเจนน่าแน่ๆผมชื่อไบรอันและนี่เขาผายมือให้เด็กหญิงคือโซฟีเจน่ามองจากเขาไปยังโซฟีซึ่งโบกมือให้เธอเล็กน้อยแล้ว หันกลับไปหาไบรอันเสียงหัวเราะคิกคักจากโต๊ะอีกตัวดังก้องอยู่ในหูของเธอราวกับเสียงสะอื้น เธอนั่งลงและด้วยท่าทีท้าทายอย่างเงียบๆเพียงครั้งเดียวเสียงหัวเราะเบื้องหลังก็เริ่มสั่นคลอนเจนน่าขยับตัวบนเก้าอี้รีดกระโปรงให้เรียบร้อยขณะที่พยายามกลั้นหายใจเธอก้มหน้าลงแต่เธอก็รู้สึกถึงความร้อนจากบันไดและเสียงหัวเราะคิกคักจากโต๊ะใกล้ๆเธอได้ยินเสียงวาเนสซ่าดังเกินกว่าจะเรียกว่าบังเอิญจริงเหรอวาเนสซ่าหัวเราะจริงๆแล้วเธอนั่งอยู่ตรงนั้นกับผู้ชายคนนั้นและลูกของเขาเจนน่ากำมือแน่นใต้โต๊ะพยายามไม่สนใจฝั่งตรงข้ามเธอไบรอันจัดเสื้อสเวตเตอร์ตัวเล็กของโซฟีขณะที่เด็กสาวกำลังเคี้ยวขนมปัง แท่งเบาๆฮัมเพลงที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่เข้าใจเขาเงยหน้าขึ้นสบตากับเจนน่าด้วยรอยยิ้มที่สงบนิ่งเกือบจะเหมือนขอโทษผมขอโทษอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้เขาพูดเบาๆฉันรู้ว่านี่คงไม่ใช่อย่างที่คุณคาดหวังไว้ พี่เลี้ยงเด็กของฉันยกเลิกในนาทีสุดท้าย ฉันเกือบจะโทรไปยกเลิกเหมือนกันแต่เขาหยุดไปครู่หนึ่งดูเหมือนไม่แน่ใจว่าจะคุยต่อดีไหมแล้วเสริมว่าแต่ฉันไม่อยากพลาดการพบคุณจริงๆเจนน่ากระพริบตาด้วยความตกใจน้ำเสียงของเขาไม่ได้แสดงความเย่อหยิ่งไม่มีท่าทีป้องกัน ตัวมีเพียงความจริงใจเท่านั้นไม่เป็นไรเธอตอบเสียงของเธอเบากว่าที่ตั้งใจไว้จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในตอนแรกการจัดฉากนั้นน่าอับอายเสียงกระซิบข้างหลังเธอช่างทนไม่ได้แต่การปรากฏตัวของไบรอันมีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจเขาสูงใช่แต่ไม่ได้ดู น่ากลัวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเงียบๆริ้วรอยแห่งรอยยิ้มรอบดวงตารอยแผลเป็นเล็กๆใกล้ขมับเหมือนกับผู้ชายที่เคยผ่านชีวิตมาเป็นพันชาติก่อนที่จะมานั่งที่โต๊ะนี้เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มติดกระดุมกางเกงยีนไม่มีอะไรฉูดฉาดทุกอย่างเกี่ยวกับเขาดูมั่นคงและแล้วก็มีโซฟีเด็กหญิงตัวน้อยนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเป้ใบเล็กของเธอหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆกับดินสอสีม่วงออกมาเธอเงยหน้ามองเจนนาแล้วเริ่มวาดรูปอย่างตั้งใจไบรอันโน้มตัวเข้ามาใกล้โต๊ะเล็กน้อยเธอชอบวาดรูปส่วนไหน ยอเป็นรูปเจ้าหญิงและไดโนเสาร์บางครั้งก็ทั้งสองรูปเลยเจนนายิ้ม ทั้งที่ใจไม่สู้นั่นเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเธอมีช่วงทางกว้าง ไบรอันพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆผ่านไปครู่หนึ่ง ท่ามกลางความเงียบเจนน่าเริ่มผ่อนคลายไหล่ของเธอค่อยๆต่ำลงทีละน้อยแสงไฟสลัวๆของร้านอาหารส่องประกายอบอุ่นไปทั่วโต๊ะเสียงส้อมกระทบกันและเสียงพูดคุยเบาๆดังก้องไปทั่วพื้นที่รอบตัวแต่เจนน่ากลับพบว่าตัวเองจดจ่ออยู่กับวิธีที่ไบรอันมองโซฟีเป็นครั้งคราวซึ่งเธอมักจะใส่ใจอย่างอ่อนโยนและพร้อมเสมอ ในที่สุดโซฟีก็ยกกระดาษขึ้นและยิ้มกว้างดูสิเธอพูดอย่างร่าเริงโบกมือไปทางเจนน่าเจนน่าถ่ายรูป ด้วยมือทั้งสองข้างมันเป็นภาพวาดด้วยดินสอสีรูปหญิงสาวผมบลอนด์ในชุดยาวสีม่วง ประดับด้วยประกายวิบวับและมงกุฎทองคำใช่ฉันเหรอเธอถามอย่างประหลาดใจใช่โซฟีพยักหน้า เธอดูเหมือนเจ้าหญิงเลยเจนน่ากระแอมไออย่างไม่คาดคิดเขาไม่ได้พูดแบบนั้นบ่อยนักไบรอันเสริมขณะที่มองลูกสาวด้วยความรักใคร่อย่างเปิดเผยรูปโปรดประจำของเธอคือไทรเซราทอปชื่อโรซี่เจนน่าหัวเราะเบาๆรู้สึกซาบซึ้งใจ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติเธอกำลังจะพูดต่อเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างเข้าตาผู้หญิงคนหนึ่งจากโต๊ะของวาเนสซ่าลุกขึ้นยืนและเริ่มเดินตรงมาหาพวกเธอดูเหมือนจะรู้สึกสบายๆขณะที่เธอเดินเข้ามาหาอ้อเฮผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชันฉันไม่รู้ว่าเธอชอบอะไรแบบนี้รอยยิ้มของเจนน่าเริ่มสั่นคลอนผู้หญิงคนนั้นมองตรงไปที่โซฟีแล้วมองกลับไปที่เจนน่าฉันหมายถึงเธอต้องรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบที่ลงเอยด้วยการไปเดทกับพ่อเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมจริงๆแล้วค่อนข้าง perfect นะเจนน่าชะงักไปก่อนที่เธอจะทันได้ ต่อไบรอันก็ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆยังคงสงบนิ่งแต่หนักแน่นเขาวางมือข้างหนึ่งลงบนไหล่เล็กๆของโซฟีอย่างอ่อนโยนแล้วจึงมองเข้าไปในดวงตาของผู้หญิงคนนั้นผมภูมิใจที่ได้เป็นพ่อเขาพูดอย่างไม่สะทกสะท้านและผมรู้วิธีที่จะเคารพผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามผมมากกว่าใครๆที่โต๊ะนั้นรอยยิ้มเยาะเย้ยของผู้หญิงคนนั้นพร่าเลือนเธอกระพริบตาเยาะเย้ยแล้วหันหน้าหนีไปไรอันนั่งลงอีกครั้งมองข้ามโต๊ะไปที่เจนาอีกครั้งขอโทษนะ เจนาไม่ได้พูดอะไรเลยเธอมองเขามองจริงๆนะแล้วบางอย่างในตัวเธอก็เปลี่ยนไปนี่ไม่ใช่เรื่องตัด ลกไม่ใช่กับเขาไม่ใช่กับโซฟีและบางทีอาจจะไม่ใช่กับเธออีกต่อไปด้วยเธอพับภาพวาดและค่อยๆใส่ลงในกระเป๋าเงินราวกับว่ามันเป็นของมีค่าอาหารเย็นมาถึงไม่นานหลังจากถูกขัดจังหวะความตึงเครียดในอกของเจนาค่อยๆคลายลงเมื่อเสียงจากโต๊ะใกล้ๆจางหายไปโซฟีซึ่งตอนนี้กำลังจดจ่ออยู่กับการจัดเฟรนช์ฟรายเป็นสิ่งที่เธอภูมิใจเรียกว่ามงกุฎสำหรับเจ้าหญิงเป็นสิ่งที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจได้อย่างมีเสน่ห์เจนาอดไม่ได้ที่จะมองไบรอันเขาไม่ได้มีเสน่ห์หรือซ้อมอะไรมามากนักเขาดูมั่นคงและจริงจังเขาถามคำถามที่ครุ่นคิดเกี่ยว ยั่วกับวันของเธองานอดิเรกของเธอแม้กระทั่งว่าเธอชอบพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกดิน ไม่มีใครถามฉันแบบนั้นมานานแล้วเจนายอมรับไบรอันยิ้มบางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆก็บอกอะไรคุณได้มากที่สุด เธอเลือกพระอาทิตย์ตกมันให้ความรู้สึกเหมือนการอำลาอย่างเงียบๆหลังจากวันอันยาวนานเขาพยักหน้าเข้าใจมากกว่าที่เธอพูด จากนั้นเขาก็เล่าสิ่งที่ไม่คาดคิดให้ฟังภรรยาของฉันเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนเขาพูดขณะตัดอาหารให้โซฟีมะเร็งรังไข่มันเกิดขึ้นเร็วมาก เธอได้รับการวินิจฉัยช้า หัวใจของเจนาหล่นวูบฉันเสียใจมากไบรอันยิ้มอย่างอ่อนโยนขอบคุณโซฟีเป็นแค่คนหนึ่งตอนนี้เธอจำเธอได้ส่วนใหญ่ผ่านเรื่องราวเขาหยุดไปครู่หนึ่งฉันไม่ได้เดทกับใครอีกเลยจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันลองอีกครั้งไม่มีความสงสารในน้ำเสียงของเขามีเพียงความจริงอันเงียบงันจากคนที่กำลังรักษาตัวอยู่งั้นเราทั้งคู่ก็เป็นมือใหม่เจนาพูดอย่างน้อยก็นานๆทีเธอไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมแต่บางอย่างในสายตาของไบรอันบอกเธอว่าเขารู้สึกได้ถึงสิ่งนั้นความเจ็บปวดซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของเธอเช่นกันหลังอาหารเย็นใน บรัน แนะนำของหวาน พวกเขามีไอศกรีมโฮมเมดที่อร่อยมาก เขาพูดพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความหวังโซฟีรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที ในไม่ช้าพวกเขาก็แบ่งกันกินชามเล็กๆสองใบวานิลลาสำหรับเจนาและโซฟี ดักช็อกโกโลสำหรับไบรอันโซฟีหัวเราะคิกคัก ระหว่างที่กัด C H N K S B C A T P คลิก H M S N K N T K E H E P เจนน่าตระหนักว่าเธอเป็นเจ้าหญิงไอศกรีมและอาณาจักรของเธอเหนียวเหนอะเจนน่าจึงเข้าร่วมในฐานะอัศวินโรยหน้าแห่งราชวงศ์ไบรอันกลายเป็นเซอร์แนปกินผู้รักษาความสะอาดมือโดยไม่ลังเลเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วเจนน่าจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เธอรู้สึกถึงความเบาสบายและอิสระเช่นนี้คือเมื่อไหร่เมื่อพนักงานเสิร์ฟนำเช็คมาให้เจนน่าก็เอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าสตางค์โดยสัญชาตญาณเธอรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรร้านอาหารราคาแพงเป็นเรื่องตลกที่ตั้งใจทำให้เธอขายหน้าและไบรอันก็ดูไม่เหมือน คนร่ำรวยแต่เมื่อเธอเปิดกระเป๋าไบรอันก็หยุดเธอไว้เบาๆได้โปรดเขาพูดให้ฉันหน่อยเธอพูดอย่างลังเลฉันรู้ว่าที่นี่ราคาเท่าไหร่เขาเสริมด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนฉันตอบตกลงเพราะฉันอยากอยู่ที่นี่กับเธอน้ำเสียงของเขาไม่ได้แสดงถึงความภาคภูมิใจมีเพียงความเชื่อมั่นอย่างเงียบๆเขาเห็นแรงผลักดันของเธอที่จะช่วยเหลือไม่ใช่เพราะความคาดหวังแต่เป็นเพราะความจริงใจในขณะนั้นเองบางสิ่งบางอย่างได้ผ่านพ้นไประหว่างพวกเขาความเคารพซึ่งกันและกันความไว้วางใจอย่างเงียบๆข้างนอกอากาศยามค่ำคืนเย็นลงไบรอันอุ้ม โซฟีไว้ในแขนข้างหนึ่งขณะที่พวกเขาพาเจนนาไปที่ตึกของเธอเด็กหญิงตัวน้อยกระพริบตาอย่างงัวเงียมงกุฎเฟรนช์ฟรายของเธอถูกลืมเลือนไปนานแล้วที่หัวมุมโซฟีขยับตัวและเอื้อมมือไปหาเจนาโอบกอดคอเธอไว้คืนนี้เธอทำให้พ่อยิ้มได้เยอะเลยนะเธอกระซิบเขาจะยิ้มมากขึ้นเมื่อพ่ออยู่ที่นี่เจนากอดเธอแน่นด้วยหัวใจเธอมองไบรอันดวงตาของเขาเหนื่อยล้าแต่อบอุ่นและซาบซึ้งพวกเขากล่าวคำอำลาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลคำสัญญาที่ไม่ได้เอ่ยออกมายังคงลอยอยู่ในอากาศเจนาเดินผ่านช่วงตึกสุดท้ายเพียงลำพังภาพวาดของโซฟียังคงเก็บอยู่ ในกระเป๋าอย่างปลอดภัยราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอพิงประตูและปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เป็นเพราะสิ่งอื่นใดโล่งใจคืนนั้นเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและพิมพ์คำสั้นๆสองคำว่าขอบคุณไม่กี่นาทีต่อมาคำตอบของเขาก็สว่างขึ้นบนหน้าจอขอบคุณที่ไม่เดินหนีตอนที่เห็นฉันกับลูกสาวและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เจนาหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มในวันต่อมาเจนาพบว่าตัวเองยิ้มให้กับโทรศัพท์มากกว่าที่เคยเป็นมาหลายปีสิ่งที่เริ่มต้นจากข้อความขอบคุณง่ายๆกลายเป็นข้อความสั้นๆแต่ต่อเนื่อง องค์อรุณสวัสดิ์บทความที่แบ่งปันรูปภาพตลกๆของโซฟีที่กำลังเล่นแต่งตัวและการสารภาพรักอย่างเงียบๆในยามดึกพวกเขาไม่ได้คุยกันตลอดเวลาแต่เมื่อพวกเขาคุยกันมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจริงใจเหมือนการเปิดหน้าต่างในห้องที่ถูกปิดตายมานานเกินไปเช้าวันเสาร์ไบรอันเชิญเธอไปชมนิทรรศการศิลปะสำหรับเด็กที่ศูนย์ชุมชนเมเปิลวูดโซฟีกำลังทำบางอย่างที่เธออยากจะให้เธอดูเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังเธอจะเสียใจมากถ้าเธอไม่อยู่ เจนายิ้มขณะอ่านข้อความฉันจะไปเธอตอบโดยไม่ลังเลศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ นาระหว่างห้องสมุดและสวนชุมชนภายนอกดูเรียบง่ายแต่ภายในอบอุ่นและน่าอยู่มีผีเสื้อกระดาษห้อยลงมาจากเพดานผนังเรียงรายไปด้วยรอยมือสีสันสดใสและกลุ่มเด็กๆกำลังเล่นดนตรีเพี้ยนๆบนเครื่องดนตรีพลาสติกใกล้ทางเข้าไบรอันทักทายเธอโดยมีโซฟีนั่งอยู่บนสะโพกเด็กหญิงตัวน้อยสวมกระโปรงบัลเล่สีชมพูและมงกุฎเห็นได้ชัดว่าเธอจริงจังกับงานนี้มากเขาพูดถึงเรื่องนี้มาทั้งสัปดาห์แล้วไบรอันพูดขณะที่เขานั่งลงกับโซฟี มาสิให้ฉันดู พวกเขาพาเจนาเข้าไปในห้องโถงใหญ่ซึ่งมีภาพวาดของเด็กๆหลายสิบภาพจัดแสดงอยู่บนขาตั้งบ่อ หางภาพเป็นรูปคนติดกาวบางภาพเป็นภาพสาดน้ำหลากสีสัน แต่แต่ละชิ้นกลับเปล่งประกายด้วยความไร้เดียงสาโซฟีดึงมือเจนาอย่างตื่นเต้นคนนี้เหรอ คนนี้ของฉันภาพวาดนั้นเรียบง่ายแต่จริงใจอย่างบอกไม่ถูกเด็กหญิงตัวน้อยในชุดสีม่วงจับมือกับผู้ใหญ่สองคนคนหนึ่งดูเหมือนไบรอันอีกคนผมบลอนด์ในชุดสีเหลืองอ่อนยิ้มแย้มเห็นได้ชัดว่าเป็นเจนาด้านบนมีตัวอักษรสีแดงหนาๆเขียนว่าแม่ด้วยเจนาเม้มคอแน่นเธอก้มตัวลงมาอยู่ในระดับเดียวกับโซฟีฉันเหรอโซฟีพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจ เธอช่วยพ่อยิ้มหน่อยสินั่นคือสิ่งที่แม่ หงททำกันไบรอันก้มหน้าลงอ่านสีหน้าไม่ออกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหน้าออกไปเล็กน้อยแกล้งทำเป็นติดสายรัดรองเท้าของโซฟีเจนารู้ว่า เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างพวกเขาใช้เวลาหนึ่ง ชั่วโมงถัดมาสำรวจส่วนที่เหลือของนิทรรศการ เจนาสังเกตเห็นว่าครูทุกคนผู้ปกครองทุกคนและอาสาสมัครทุกคนดูเหมือนจะรู้จักไบรอันไม่ใช่แค่ในฐานะพ่อของโซฟี แต่ในฐานะคนสำคัญพวกเขาจับมือเขาด้วยความเคารพบางคนถึงกับขอบคุณเขาด้วยซ้ำแม้ว่าเจนาจะไม่แน่ใจว่าทำไม หลังจากนั้นขณะที่โซฟีเข้าร่วมวงระบายสีเจนาและไบรอันยืนอยู่ใกล้โต๊ะกาแฟ ในมุมหนึ่งจิบชาอุ่นๆจากถ้วยกระดาษที่นี่น่ารักมากเธอกล่าว มันเป็นบ้านหลังที่สองของโซฟีเลยไบรอันตอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทุกอย่างเธอโชคดีมากที่มีเธอเจนาพูด เขามองเธออยู่ครู่หนึ่งแล้วยักไหล่เล็กน้อยฉันก็แค่ทำเท่าที่ทำได้ น้ำเสียงของเขากระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นเล็กๆน้อยๆในตัวเจนาเธอไม่อยากจะซักไซ้แต่มีรายละเอียดบางอย่างที่ดูไม่ค่อยเข้ากัน เขาเป็นคนจ่ายค่าอาหารให้เสมอแต่ไม่เคยโอ้อวดของเขา อพาร์ตเมนต์ซึ่งเธอเห็นเพียงแวบเดียวจากรูปถ่ายนั้นดูทันสมัยและเรียบง่ายเขาแต่งตัวเรียบง่ายแต่ทุกอย่างที่เขาสวมใส่ล้วนแต่ดูดีคำพูดของเขานั้นอ่อนน้อมถ่อมตนแต่กิริยามารยาทความมั่นใจที่เงียบขรึมของเขาบ่งบอกถึงความเคยชินกับความรับผิดชอบต่อผู้นำขณะที่พวกเขาเดินออกจากศูนย์โซฟีกำลังหลับอยู่ในอ้อมแขนของเขาเจนาสังเกตเห็นเสียงโทรศัพท์ของไบรอันเขาจึงปลดล็อกเพื่อตรวจสอบข้อความและเพียงเสี้ยววินาทีสายตาของเจนาก็จับได้ถึงบางสิ่งที่อยู่อีเมลปรากฏ ที่ด้านบนของหน้าจอมันไม่ใช่อีเมล และธรรมดาแต่เป็นโดเมนของบริษัทการลงทุนชื่อดังที่เธอเคยได้ยินในข่าวเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศซึ่งเป็นแบบที่เฉพาะผู้บริหารและสมาชิกคณะกรรมการเท่านั้นที่ใช้ไบรอันสังเกตเห็นสายตาของเธอสายตาของพวกเขาสบกันเธอไม่ได้พูดอะไรเขายิ้มอย่างอ่อนโยนคุณเห็นแล้วใช่ไหม เจนาลังเลจากนั้นก็พยักหน้าเขาไม่สะดุ้งไม่เบี่ยงความสนใจฉันพยายามเก็บส่วนนั้นของชีวิตเอาไว้เงียบๆเขาพูดอย่างใจเย็นคนเรามักจะปฏิบัติกับคุณต่างออกไปเมื่อรู้ว่าคุณเป็นซีอีโอเธอพูดอย่างเงียบๆใช่เขาตอบ จริงๆแล้วฉันเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่ให้ทุนสนับสนุนศูนย์แห่งนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเจนน่ามองกลับไปที่อาคารแล้วมองเขาอย่างอึ้งๆไบรอันอุ้มโซฟีขึ้นเล็กน้อยแล้วมองเจนน่าอีกครั้งอย่างแผ่วเบาเกือบจะด้วยความขอบคุณคุณมองฉัน เหมือนฉันเป็นแค่พ่อที่พยายามประคับประคองทุกอย่างไว้เขาพูดและนั่น คือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ใครๆเคยทำเพื่อฉันในรอบหลายปี เจนน่านั่งที่โต๊ะในครัวจ้องมองไปที่ถ้วยชาที่เย็นชาไปนานแล้วเสียงเดียว ในห้องคือเสียง ฮัมเบาๆของตู้เย็นแต่ในใจเธอกลับมีพายุโหมกระหน่ำความสงสัยความกลัวความอับอายยิ่งเธอใช้เวลากับไบรอันและโซฟีมากเท่าไหร่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกของเธอก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นไบรอันเป็นคนใจดีใส่ใจและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อโดยไม่เคยโอ้อวดและโซฟีโซฟีผู้แสนหวานและดวงตาสดใสได้เข้าไปอยู่ในหัวใจอันหวงแหนของเจนนาราวกับแสงแดดที่ส่องลอดผ่านม่านที่แตกร้าวแต่แม้พวกเขาจะสนิทกันมากขึ้นเจนาก็ยังคงสลัดความรู้สึกที่ว่าเธอไม่คู่ควรไบรอันเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทลงทุนขนาดใหญ่ชายผู้ให้ทุนสนับสนุนศูนย์ชุมชนอย่างเงียบๆและใช้ชีวิตอยู่ในวงการที่ไกลเกินขอบเขตของเธอเธอเป็นเพียงนักบัญชีระดับล่างที่ไม่มีเงินออมเป็นแม่ที่ป่วยและอดีตที่ถูกหล่อหลอมด้วยการทรยศเขาสมควรได้รับใครสักคนที่เก่งกาจประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ถูกหลอกถูกทิ้งและจากไปเพื่อเก็บกวาดเศษซากและโซฟีสมควรได้รับใครสักคนที่ไม่สะดุ้งเมื่อเธอเผลอโทรหาแม่เจนาจึงเริ่มถอยห่างเธอตอบข้อความของไบรอันช้ากว่าทุกครั้งเธอหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงมื้อเย็นเธอข้ามแผนการวันอาทิตย์ของพวกเขาไปโดยไม่ได้เสนอให้เลื่อนนัดเธอบอกตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเธอกำลังปกป้องพวกเขาจากข้อบกพร่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเธอ จากนั้นก็มาถึงจุดจบวาเนสซ่าก็หาทางทำลายสิ่งที่เธอไม่เข้าใจเช่นเคยไม่รู้ทำไมเธอถึงรู้เรื่องของเจนาและไบรอันอาจจะจากการนินทาหรือแวบหนึ่งในสวนสาธารณะเช้าวันหนึ่งเจนาเดินเข้าไปในออฟฟิศและพบบันไดที่ทอดยาวตามเธอมาราวกับเงาเมื่อเธอเช็คโทรศัพท์เธอก็เห็นโพสต์นั้นรูปของเธอนั่งยองๆอยู่ข้างโซฟีกำลังผูกเชือกรองเท้าให้เด็กหญิงตัวน้อยพร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่าผู ห่อหญิงบางคนยอมเล่นบ้านกับใครก็ได้เพียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ต้องการน่าอายจริงๆความคิดเห็นที่แย่ยิ่งกว่านั้นมีอีโมจิหัวเราะคำพูดประชดประชันและข้อความหลอกๆว่าหวังว่าคุณจะโอเคจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยพูดจาดีๆกับเธอเลย คืนนั้นเจนานอนไม่หลับพอเช้าเธอก็ร่างใบลาออกและยื่นโดยไม่พูดอะไรสักคำเธอไม่ได้บอกใครเลยยกเว้นคลาร่า เมื่อคลาร่าปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในอีกไม่กี่วันต่อมาพร้อมกับอาหารสั่งกลับบ้านในมือและดวงตาที่ลุกเป็นไฟ เจนน่าพยายามทำเป็นหลับอยู่บนโซฟาคลาร่าไม่เชื่อเธอ หาออกจากงานเหรอ เธอถามพลางวางอาหารลงบนโต๊ะเธอหายหัวไปเลยไบรอันนี่เธอกำลังหนีจากสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเธอในรอบหลายปีจริงๆเหรอเจนน่าลุกขึ้นนั่งช้าๆเธอคงไม่เข้าใจหรอกงั้นก็ทำให้ฉันสิคลาร่าตวาดเสียงของเจนน่าแหบพร่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันไม่ใช่ใจกว้างมีอำนาจและมั่นคงฉันก็แค่คนที่เขารู้สึกสงสารและโซฟีถ้าฉันปล่อยให้เธอรักฉันฉันก็จะทำร้ายเธอเช่นกันคลาร่าจ้องมองเธอเขาไม่เคยปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นโครงการที่น่าสมเพชเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาเห็นเธอเขาเลือกเธอและโซฟีผู้หญิงคน นั้นสดใสขึ้นเมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องเจนน่ามองไปทางอื่นเสียงของคลาร่าเบาลงแต่คำพูดของเธอนั้นโดนใจเธอไม่กลัวความล้มเหลวหรอกเจนน่าเธอกลัวที่จะถูกรักอย่างแท้จริงไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขนั่นทำให้เธอหวาดกลัวเจนน่าไม่ได้พูดอะไรแต่ เมื่อคลาร่าจากไปเธอร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์เย็นวันต่อมามีเสียงเคาะประตูเมื่อเจนน่าเปิดประตูไบรอันก็ยืนอยู่ตรงนั้นโซฟีซบไหล่เขากระต่ายสีชมพูของเธอห้อยอยู่ที่มือตอนแรกเขาไม่พูดอะไรดวงตาของเขาสบตากับเธอมองหาความสงบใจเย็นใจเย็นฉันไม่ได้มาเพื่อเถียงเขาพูดอย่างอ่อนโยนฉันแค่อยากเจอคุณครั้งสุดท้ายถ้านั่นคือทั้งหมดที่เธอจะให้ฉันเจนน่าหาเสียงไม่เจอดวงตาของเธอร้อนเผาโซฟีดิ้นออกจากอ้อมแขนของเขา และก้าวไปข้างหน้ายื่นกระดาษพับแผ่นหนึ่งออกมานี่สำหรับคุณเธอพูดพลางวางมันลงบนตัวเจน มือของนามันคือครอบครัวของเราพวกเธออยู่ในนั้นด้วยเจนนากางภาพวาดออกด้วยนิ้วมือที่สั่นเทาพวกเขาอยู่ตรงนั้นโซฟีไบรอันและเธอวาดด้วยดินสอสีสดใสจับมือกันใต้สายรุ้งที่โค้งงออย่างงุ่มง่ามเหนือศีรษะน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาอย่างกระทันหันและไม่อาจควบคุมได้และเป็นครั้งแรกที่เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังพังทลายลงหรือในที่สุดก็กลับมารวมกันอีกครั้งห้องบอลรูมเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยของผู้หญิงหลายร้อยคนบรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังและกลิ่นหอมการประชุม Women Who Rise เป็นหนึ่งในงานที่มีชื่อเอ สียองที่สุดของเมืองเป็นงานประจำปีที่เน้นเรื่องราวของความเข้มแข็งการเยียวยาและความหวังเจนนาไม่ได้วางแผนที่จะเข้าร่วมไม่ใช่ปีนี้แต่คลาร่ายืนยันเธอต้องได้รับการเตือนใจว่าเธอเป็นใครเธอพูดอย่างหนักแน่นพลางยื่นตั๋วให้เจนนาและบางทีอาจจะได้ในสิ่งที่เธอสมควรได้รับเจนนาจึงเดินเข้ามาแต่งตัวเรียบง่ายนั่งอยู่ใกล้ด้านหลัง กำรายการที่เธอไม่ได้แม้แต่จะมอง เธอพยายามตั้งสมาธิขณะที่ผู้ร่วมรายการพูดถึงการเอาชนะการเสพติดการสูญเสียและความล้มเหลวแต่จิตใจของเธอกลับล่องลอยหัวใจของเธอยังคงเจ็บปวดจากวิธี ที่เธอถอยห่างจากไบรอันจากโซฟีจากสิ่งที่รู้สึกใกล้จะถึงความสุขอย่างอันตราย เสียงของพิธีกรดังก้องอยู่ในความคิดของเธอและตอนนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติที่จะแนะนำวิทยากรคนสุดท้ายของวันชายผู้มีส่วนร่วมอย่างเงียบๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนทั่วเมืองนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิโฮปสปาร์คคุณไบรอันมอร์แกนนิ้วของเจนนาเย็นชาเสียงปรบมือดังกึกก้องรอบตัวเธอแต่เธอขยับตัวไม่ได้หายใจไม่ออกไบรอันเดินขึ้นเวทีในชุดสูทสีกรมท่าที่ดูสงบนิ่งแต่เมื่อสายตาของเขากวาดมองฝูงชนและจับจ้องที่เธอเขาหยุดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ยิ้ม สวัสดีตอนบ่ายเขาเริ่มพูดผมจัดสั้นๆแบบนี้เพราะการประชุมครั้ง นี้ไม่เกี่ยวกับฉันมันเกี่ยวกับพวกคุณพวกคุณทุกคนผู้หญิงที่ยังคงก้าวไปข้างหน้าแม้ในยามที่โลกบอกให้หยุดหัวใจของเจนน่าเต้นแรงเสียงของไบรอันหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนความเปราะบางที่เธอรับรู้ได้ฉันเริ่มโฮปส์พาสหลังจากที่สูญเสียภรรยาไปเขาบอกว่าฉันต้องการเหตุผลที่จะแสดงตัวออกมาเพื่อที่จะตั้งสติเพื่อลูกสาวและเพื่อตัวฉันเองสิ่งที่ฉันไม่ได้คาดคิดคือการพบสิ่งที่จะจุดประกายในตัวฉันอีกครั้งเขาเหลือบมองบันทึกของเขาแล้วปิดแฟ้มลงและบางครั้งชีวิตก็ทำให้คุณประหลาดใจในแบบที่ไม่คาดคิดที่สุด แต่แล้วเขาก็ก้าวลงจากเวทีโดยไม่พูดอะไรสักคำห้องบอลรูมเงียบสงัดทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาขณะที่เขาเดินผ่านแถวที่นั่งต่างๆไปยังด้านหลังสุดของห้องเจนน่าหายใจติดขัดเขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอและไบรอันคุกเข่าลงข้างหนึ่งอย่างนุ่มนวลความเงียบสงัดนั้นดังจนหูดับเขาหยิบกล่องกำมะหยี่ใบเล็กออกมาและเปิดมันออกไม่ใช่เผยให้เห็นเพชรเม็ดโตแต่กลับเป็นวงแหวนทองคำเรียบง่ายสง่างามเรียบง่ายแต่มีความหมายเขาเงยหน้ามองเธอดวงตาเป็นประกายเจนน่าเขาพูดเสียงหนักแน่นต่ำวันที่พวกเขาเอาลูกสาวฉันมาล้อเล่นเธอก็นั่งลง อยู่ดีคุณมองข้ามการจัดฉากมองข้ามเสียงกระซิบคุณทำให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆรู้สึกว่าตัวเองถูกมองเห็นและคุณทำให้ฉันเชื่ออีกครั้ง ดวงตาของเจนน่าเปี่ยมไปด้วยน้ำตาคุณเปลี่ยนความโหดร้ายของพวกเขาให้กลายเป็นช่วงเวลาที่แสนดีที่สุดในชีวิตของฉันและตั้งแต่นั้นมา ทุกช่วงเวลาที่อยู่กับคุณก็พิสูจน์สิ่งที่ฉันรู้ดีอยู่แล้วในคืนนั้น เขาสูดหายใจเข้าลึกๆเจนน่าคุณจะเป็นคนแรกที่เรียกฉันว่าสามีอีกครั้งตั้งแต่วันที่ฉันสูญเสียทุกอย่างหรือไม่ เธอหันหลังกลับเธอไม่ได้เชื่อคำพูดของเขาโดยตรงสัญชาตญาณของเธอ ห้องนั้นเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงไอไม่มีเสียงกระซิบเจนน่าเอามือปิดปากด้วยความตกใจเธอยืนขึ้นด้วยขาที่สั่น เท้าน้ำตาไหลอาบแก้มเขาไม่พูดอะไรเธอพูดไม่ออกแต่เธอก็พยักหน้าหนึ่งครั้งสองครั้งและนั่นก็เพียงพอแล้วห้องนั้นระเบิดเสียงเชียร์เสียงปรบมือและเสียงร้องด้วยความดีใจผู้คนลุกขึ้นยืนปรบมือขณะที่ไบรอันลุกขึ้นและโอบกอดเธอทันใดนั้นร่างเล็กๆร่างหนึ่งวิ่งเข้ามาจากทางเดินด้านข้าง ชุดกระโปรงบัลเล่สีชมพูกระพือปีกโซฟีเธอพุ่งตัวเข้าไปในอ้อมกอดของเจนาซุกหน้าลงแนบข้างลำตัวหมายความว่ายังไงโซฟีถามด้วยน้ำเสียงหัวเราะคิกคักฉันมีแม่แล้วเหรอเจนาคุกเข่าลงโอบกอดเด็กหญิงตัวน้อยใช่ที่รักเธอกระซิบเสียงสั่นเธอมีไบรอันนั่งยองอยู่ข้างๆพวกเขาวางมือข้างหนึ่งบนหลังของเจนาอีกข้างหนึ่งบนไหล่เล็กๆของโซฟีและท่ามกลางฝูงชนใต้แสงไฟบนเวทีและเสียงปรบมือคนสามคนกอดกันไม่ใช่ในฐานะคนแปลกหน้าที่ถูกผูกมัดด้วยความบังเอิญแต่ในฐานะสิ่งที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นสิ่งที่สมบูรณ์สิ งงที่เรียกว่าครอบครัวบ้านหลังเล็กๆบนถนนเมเปิลเลนเต็มไปด้วยแสงสว่างเสมอไม่ใช่แค่จากหน้าต่างบานกว้างหรือแสงแดดยามบ่ายที่ส่องลงมาบนพื้นไม้แต่จากเสียงหัวเราะจากเรื่องราวที่เล่าขานกันรอบโต๊ะอาหารจากความสุขเงียบๆของคนสามคนที่ได้เรียนรู้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเจนาเพิ่งย้ายเข้ามาสองสัปดาห์หลังจากขอแต่งงานสิ่งของของเธอถูกพับเก็บอย่างเรียบร้อยลงในกล่อง หัวใจของเธอยังคงเต้นระทึกกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของชีวิตแต่ไบรอัน ก็จัดพื้นที่ให้เธอไม่ใช่แค่ในบ้านของเขาแต่ในทุกส่วนของชีวิตเขาและ โซฟีโซฟีก็จัดพื้นที่ให้เธอมานานแล้วทุกเช้า เจนน่าช่วยแพ็คของให้โซฟี มื้อกลางวันแอบวาดรูปหรือจดโน้ตเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ไบรอันเคยเล่าให้ภรรยาผู้ล่วงลับฟังและทุกคืนหลังจากเล่านิทานและจูบราตรีสวัสดิ์เจนนาจะพบว่าตัวเองอยู่ในอ้อมแขนของไบรอันรู้สึกประหลาดใจที่เธอรู้สึกปลอดภัยในฉากนี้แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดไม่ใช่แค่ความรักแต่มันคือจุดมุ่งหมายด้วยกำลังใจจากไบรอันเจนนาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนพวกเขาร่วมกันเปิดโครงการศิลปะฟรีสำหรับเด็กด้อยโอกาสณศูนย์ชุมชนแห่งเดียวกับที่เคยแขวนภาพวาดมอมิทูของโซฟีโครงการนี้เรียบง่าย แค่ระบายสีวาดฝันสำหรับเด็กๆที่ได้เห็นอะไรมามากมายผ่านอะไรมามากมายและต้องการที่ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไรอันไม่ได้แค่ให้ทุนสนับสนุนแต่เขากลับถอยออกมานี่เป็นของคุณเขาบอกเธอในเช้าวันหนึ่งพร้อมกับยื่นแฟ้มโครงการทั้งหมดให้เธอเธอมีหัวใจสำหรับสิ่งนี้มีวิสัยทัศน์ฉันก็แค่คนที่เซ็นเช็คแต่เจนน่ารู้ดีกว่านั้นเบื้องหลังผืนผ้าใบและดินสอสีทุกผืนคือชายผู้เชื่อในโอกาสครั้งที่สองไม่ใช่แค่เพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อเธอเพื่อโซฟีและเด็กทุกคนที่เดินผ่านประตูกลางเหล่านั้น เขามอบตำแหน่งผู้อำนวยการโครง การให้เธอจากนั้นก็อัปเดตเอกสารภายในของโฮปสปาร์คอย่างเงียบๆโดยแต่งตั้งเจนน่าเป็นผู้อำนวยการบริหารคนใหม่ เธอแน่ใจเหรอเธอถามด้วยความตกตะลึงฉันเชื่อใจเธอมากกว่าใครๆเขากล่าวนอกจากนี้เธอก็เปลี่ยนชีวิตคนไปแล้ว เริ่มจากชีวิตของฉันและในมุมหนึ่งของโลกที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเจนน่าได้พบกับการเยียวยาที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ผ่านงานศิลปะผ่านเด็กๆผ่านความรักเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบๆไปวันแล้ววันเล่าในทุกฝีแปรงทุกคำขอบคุณที่กระซิบและทุกรอยยิ้มจากโซฟีเจนน่ารู้ดีว่านี่คือผา พลักษณ์ของการสร้างใหม่ไม่ใช่จากท่าทาง โอ อาร์ โอ อาร์ แต่มาจากความเมตตาที่มั่นคงและแน่วแน่เสียงกระทบกันเบาๆของช้อนส้อมเสียงฮัมเพลงเบาๆของบทสนทนาอันเงียบสงบ และแสงเรืองรองที่คุ้นเคยจากโคมไฟห้อยต่ำทำให้ร้านโรวูบิสโตรรู้สึกเหมือนเดิมทุกประการ แต่สำหรับเจนาทุกอย่างเปลี่ยนไปเธอก้าวผ่านประตู มือของไบรอันกุมมือเธอไว้ ผมสีทองของเธอม้วนเป็นลอนเบาๆเหนือไหล่ปีที่แล้ว เธอเดินเข้ามาที่นี่ด้วยความหวาดกลัวในท้องและความอับอายที่ถาโถมเข้ามา ตอนนี้เธอเดินเข้ามาด้วยความรักและความสงบในอกโซฟีอยู่บ้า นักกับคุณยายในเย็นวันนั้นประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าเธอโตเกินกว่าจะไปร้านอาหารน่าเบื่อๆแล้ว และยืนยันให้พวกเขาไปปิกนิกกันในวันพรุ่งนี้แทนพนักงานต้อนรับเงยหน้าขึ้นจากที่นั่งและยิ้มอย่างจำได้คุณกลับมาแล้วเธอพูดอย่างอบอุ่นโต๊ะเดิมไบรอันพยักหน้าแล้วผู้หญิงคนนั้นก็พาพวกเขาไปที่ด้านหลังไปที่โต๊ะมุมข้างหน้าต่างโต๊ะที่การนัดบอร์ดและเรื่องตลกร้ายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเจนน่านั่งลงอย่างช้าๆสายตาของเธอกวาดไปทั่วห้องราวกับเป็นความทรงจำที่เธอเพิ่งจะยอมรับมันได้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผ่านไปหนึ่ง งอปีแล้วเธอพึมพำ ไบรอันเอื้อมมือข้ามโต๊ะประสานนิ้วของเธอเข้าด้วยกัน รู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองพวกเขาสั่งอาหารอย่างเรียบง่ายหัวเราะอย่างสบายๆพูดเบาๆและเมื่อจานถูกเก็บและเมนูของหวานถูกปฏิเสธอย่างสุภาพเจนน่าก็โน้มตัวเข้ามาเสียงของเธอเบาลงคุณเคยคิดถึงเรื่องคืนนั้นบ้างไหมเธอถามเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดไบรอันมองไปรอบๆห้องครู่หนึ่งแล้วมองกลับมาที่เธอ บางครั้ง เขาพูด แต่ไม่ใช่แบบที่คุณคิด เจน่าเอียงศีรษะคุณเคยรู้สึกโกรธที่พวกเขาพยายามทำให้ฉันกลายเป็นมุกตลกบ้างไหมที่พวกเขาลากโซฟีเข้ามางั้นเหรอดวงตาของไบรอันอ่อนลงเขาเอื้อมมือไปจับมือเธออีกครั้งบีบเบาๆ ไม่ เขาพูดโดยไม่ลังเล เพราะถ้าไม่ทำฉันคงไม่เจอเธอหรอก แล้วเขาก็ยิ้มออกมาโง่จริงๆ เลยถ้าต้องใช้มุกตลกงี่เง่าไร้สาระถึงจะพาฉันไปสู่สิ่ง ที่จริงใจที่สุด เท่าที่ฉันเคยรู้จักฉัน ก็คงไม่เกลียดที่มันเริ่มต้นขึ้นหรอกเจนน่ากระพริบตาเพื่อกลบความเจ็บปวด ในดวงตาเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้บางครั้งสัก สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็มาพร้อมกับการปลอมตัวที่เลวร้ายที่สุด เธอหัวเราะเบาๆพลางใช้นิ้วโป้งลูบไปตามนิ้วโป้งของเขาและบางครั้งเธอก็กระซิบว่า เธอจะเจอตลอดไปที่โต๊ะที่ตั้งใจจะไว้สำหรับอกหัก ไบรอันพยักหน้าแล้วจูบหลังมือเธอสุขสันต์ครบรอบนะที่รัก และภายใต้แสงสลัวๆของแสงไฟเดียวกัน ที่โต๊ะเดียวกันสิ่งที่เริ่มต้นจากแผนการที่ตั้งใจจะสร้างความอับอายกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่งดงามที่สุด หากเรื่องราวนี้เตือนใจคุณแม้เพียงน้อยนิด หากคุณเชื่อว่าความเมตตาสามารถเยียวยาได้และความรักสามารถเติบโตได้จากสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุดก็อย่าลืม กดปุ่ม Hype และกดติดตาม Soul Story Story เพื่ออ่านเรื่องราวที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ซึ่งจะเตือนเราถึงสิ่ง งอที่ สำคัญอย่างแท้จริงเราแบ่งปันเรื่องราวที่ซาบซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจที่เข้าถึงจิตวิญญาณเรื่องราว เช่นเดียวกับของเจนาไบรอันและลิตเติ้ลโซฟีการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถ บอกเล่าเรื่องราวที่ขับเคลื่อนโลกต่อไปได้สมัครสมาชิกกดติดตาม และติดตามเรื่องราวที่เยียวยาจิตใจกับเรานี่คือ Soul Story Story แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปเพลง